วันนี้เราได้มาทำที่สะพานหินกุ้งมังกรซอสมะขามนะครับ ให้พณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านจุรินทร์นะครับ เราก็รู้สึกว่าเรามาทำให้มันประกอบอาหารพื้นถิ่นนะครับ ในสไตล์ของคนภูเก็ตรสชาติดั้งเดิมนะครับ
เมนูนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
มีซอสมะขามครับ น้ำตาลปี๊บพริกชี้ฟ้าแห้งนะครับ สมัยก่อนก็ต้องใส่ผงพะโล้ด้วยนะครับ เป็นเคล็ดลับนะครับ แล้วมาทำเคี่ยวมันจนข้นนะครับ ถึงจะมาทำเป็นซอสนะครับ
ครับสำหรับในงานนี้เรามี
สำหรับในงานนี้เรามี การทำตะเตรียมกันเตรียมงานอย่างดีนะครับ คือเราต้องโชว์ ซีฟู้ด ในอันดามันของเราของภูเก็ตนะครับ
ครับแล้วสำหรับงานที่จะจัดต่อไป
ต้อง
ถัดจากที่นี่ไป
ถ้าเป็นซีฟู้ดก็ต้องฟังทางพาณิชย์จังหวัดแล้วครับ กับท่านรองผู้ว่านะครับ เพราะว่าผมก็รับมาช่วยเหลือตรงนี้นะครับ
ตอนนี้เรามีจัดทั้งหมดห้าหาดกับอีกหนึ่งที่เป็นหกแห่ง
หกแห่งครับ
อ่าที่อื่นนี่เราไปร่วมด้วยไหมฮะ
นะครับ เราผมอาจจะไปที่บางเทาครับ เพราะโรงแรมอยู่ตรงนั้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้จะเป็นเมนูอะไรฮะ
อ่าจะเลือกอีกครับ อาจจะเป็นปูก็ได้ครับ
เราตัดสินใจอีกทีนะครับ
นะครับ นะครับผม
ที่ฝากอะไรให้คนที่ชมอยู่หรือว่าชาวภูเก็ตและต่างจังหวัดที่เข้ามาภูเก็ตเนี่ยให้มาร่วมงานนี้บ้างฮะ
ครับ ถ้ามา ชาวต่างจังหวัดที่จะมาร่วมงานของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ขอให้ติดต่อสอบถามพาณิชย์จังหวัดนะครับ กับนายกสมาคมทุกแห่งนะครับ ภาคธุรกิจนะครับ และเราจะได้ข้อมูลข่าวสารว่ามีงานที่ไหนมั่ง นะครับ